ตัวอย่างที่ 6 จงหาระยะห่างระหว่างเส้นตรง 4y ลบ 3x ลบ 3 เท่ากับ 0 และเส้นตรง 12y ลบ 9x บวก 12 เท่ากับ 0 เส้นตรง 2 เส้นนะครับ L1 กับ L2 เป็นเส้นตรงที่ขนานกัน ทำไมถึงขนานกัน เพราะสัมประสิทธิ์นะครับ ถึงจะเป็นเลขที่ไม่เหมือนกัน แต่เราจะต้องนำเลข2เนี่ยมาหารก่อนในสมการเส้นตรงเส้นที่ 2 คือ 12y ลบ 9x บวก 12 ถูกหารด้วย 2 สมการของเส้นตรง L2 จึงเป็น 4y ลบ 3x บวก 4 จึงทำให้สัมประสิทธิ์นะครับ คือค่า a และค่า b เนี่ยมีค่าเท่ากันละ เมื่อค่า a และค่า b เท่ากัน เราจะสามารถแทนค่าในสูตรระยะห่างระหว่างเส้นตรง 2 เส้นได้ โดยระยะห่างระหว่างเส้นตรง 2 เส้น ค่า d มีค่าเท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของ c1 ลบ c2 หารด้วยรากที่ 2 ของ a กำลัง2บวก b กำลัง2นะครับ โดย c1 และ c2 เห็นไหมครับ c1 คือลบ3 c2 คือเลข4เรานำมาแทนค่า c1 ลบ3 c2 ลบออก 4 อย่าลืมใส่ค่าสมบูรณ์นะครับ ต่อไปรากที่ 2 ของ a a โจทย์หลอกลวงเรานิดหน่อย เพราะ a คือสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x ดังนั้น a จึงเป็นลบ3แทนค่าให้ถูกต้อง และ b คือเลข 4 บรรทัดต่อไปลบ3ลบออก4คือลบ7ใส่ค่าสมบูรณ์ รากที่ 2 ของลบ3กำลัง2คือ9 4กำลัง2คือ 16 ค่าสมบูรณ์ของลบ7คือเลข7 9บวก16คือ 25 ถอดรากที่ 2 ให้กับ 25 คำตอบระยะห่างระหว่างเส้นตรง 2 เส้นนี้คือ7ส่วน5หน่วย เราไม่จำเป็นจะต้องตอบในรูปของทศนิยมนะครับ ระยะห่างระหว่างเส้นตรง 2 เส้นสามารถตอบในรูปของเศษส่วนได้นะครับ